วันนี้เรามาในหัวข้อเรื่องเซตสอนออนไลน์นะครับเมื่อครู
อืมครับ
ค่ะ
ต้องการสอนออนไลน์เนี่ยดู วันนี้นะครับดูไลฟ์วันนี้กลับไปเนี่ยสอนออนไลน์ได้เลย
ค่ะ ช่วงนี้เป็นช่วงที่เป็นโควิดเนาะทั้งทุกอย่างก็คือจะหยุดชะงักหมดเลยทั้งโรงเรียนด้วยเพราะฉะนั้นแต่ว่าโรงเรียนหยุดแล้วเนี่ยก็คือคุณครูอ่ะก็ยังต้องสอนเด็กๆอยู่
ครับ ใช่
นะคะ
ใช่ครับคนที่ดูไลฟ์วันนี้นะครับดูไลฟ์เสร็จเนี่ยกลับไปเนี่ยสามารถไลฟ์สอนได้เลยนะครับสำหรับครูอาจารย์ทุกท่านนะครับหรือว่า
อืม
ลูกค้าในกลุ่มอาชีพสอน งานอย่างอื่นก็ได้นะครับก็
อ่าคล้ายๆกัน
คลิปวันนี้เนี่ยผมว่าได้ประโยชน์กับทุกคนที่ต้องการที่จะทำไลฟ์แบบเริ่มต้นเลยนะครับเรามาแนะนำวิธีแบบง่ายๆเลยที่มาของวันนี้นะครับที่เราจะมา
ค่ะ
แยกชุดแต่ละเซตหรือว่าแต่ละงานแต่ละประเภทเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ใช่
ให้ แบบว่าเจาะจงเลยให้เหมาะกับสายงานการสอนแบบออนไลน์เลยนะครับวันนี้ก็จะมีทั้ง
ให้เหมาะ ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่
กล้องที่เป็นตัวเริ่มต้นนะฮะ
อ่าครับผม
ค่ะ
แล้วก็ตัวที่เป็นตัวกลางนะครับคือไซส์ราคาประมาณ
ครับผม
40,000 นิดๆรวมอุปกรณ์ทั้งหมดนะครับแล้วก็มีเซตที่เป็นเซตโปรนะฮะ
อ่า ค่ะ
Professional เลยนะครับ
อันนี้เราแยกมาให้ตามระดับของลูกค้าแต่ละกลุ่ม
วันนี้
อ่า
เนาะว่า
ใช
ใช่ครับ
แบบว่ามีงบประมาณประมาณไหนขนาดไหนเหมาะกับชุดไหน
่ใช่ ใช่ครับ
นะคะ
ก็คือจะแนะนำตั้งแต่เริ่มต้นนะพี่กบแต่ว่าก่อนอื่นเนี่ยการที่เราจะมาทำไลฟ์สอนเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ก่อนอื่นมันจะต้องมีเรื่องของโปรแกรม ในเรื่องงานสอน
อ่าใช่ครับใช่ครับ
นะครับแต่ทีนี้โปรแกรมเนี่ย
ค่ะ
ที่เป็นที่นิยมก็คือโปรแกรมสอนที่สามารถเห็นหน้าเขาเรียกว่าเหมือนการประชุม conference นะครับก็คือสามารถเห็นหน้าผู้สอนแล้ว
อืมครับผม
ค่ะ
ก็เห็นหน้าผู้ที่เข้าไปเรียนในห้อง
เข้าเรียน
แบบออนไลน์ได้โปรแกรม
ค่ะ
Zoom ซึ่งโปรแกรมตัวนี้มันข้อดีคือมันมีทั้งตัวฟรี
ค่ะ
แล้วก็สามารถซื้อแบบรายเดือนได้
ค่ะแต่รายเดือนก็ไม่แพงเนาะ
นะครับ รายเดือนก็ไม่แพงครับ
ใช่ค่ะการที่คุณครูจะต้องมาสอนทางออนไลน์เนี่ยค่ะก็คือ
ครับผม
ใช่
แนะนำก็คือให้ใช้โปรแกรมนี้เพื่อการเรียนการสอน
ก็ต้องมีโปรแกรมตัวนี้เนาะ
ให้เราเข้าไปที่พิมพ์คำว่า zoom.us นะครับเพราะโปรแกรมตัวนี้เป็นของอเมริกา
ค่ะ อ่า
นะฮะ คลิกตรงดาวน์โหลด Center Zoom นะฮะ
ค่ะ
เสร็จแล้วเมื่อ sign in เสร็จก็ให้ทำการเขาเรียกว่า sign in ผ่านตัว Google หรือ Facebook
อ่า คือใช่ค่ะแล้วแต่สะดวก
นะครับถ้าสำหรับที่เป็น Account ใหม่นะครับให้
อ่า
Account Login ผ่าน Google นะครับอันนี้ก็เป็นวิธีการที่ใช้ง่ายนะครับ
อืม ค่ะพี่ออส
หน้า host เนี่ยอันเนี้ยจะมีเขาเรียกว่าเป็น ID
ค่ะ
อืม
ซึ่ง host เนี่ยจะเป็นผู้ส่งไปให้ทาง
ทาง
นิสิตลูกศิษย์นักเรียนนะ
นักเรียนอ่าค่ะ
อืม
ครับ
ค่ะ
ก็คือ Copy ตัว ID ตัวนี้นะครับ
อืม คือทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือขึ้นอยู่กับคุณภาพว่า
ที่เราใช้
คุณครูอาจารย์เนี่ยต้องการ
ใช่ครับ
ใช่
คุณภาพของไฟล์ของวิดีโอในการเรียนการสอนมากน้อยเพียงไหนหรือเพียงนะคะเพราะว่าถ้าคุณภาพไฟล์ดีๆมันก็
ครับผม
สร้างความน่าเชื่อมั่นด้วยนะครับ
อ่า
ใช่ครับ
ไม่ว่าเฉพาะเป็นอาจารย์อย่างเดียวนะครับสำหรับอาชีพอื่นก็เช่นเดียวกันถ้าคุณต้องการให้ภาพดูน่าเชื่อถือแน่นอนภาพต้องชัด
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ครับผม
โปรไฟล์ต้องดีแน่นอนโปรไฟล์ดีทุกคนก็จะให้ความ
ค่ะ
น่าเชื่อถือแน่นอนนะครับเราพูดอะไรก็ดูมีความน่าเชื่อถือใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ครับผม
ใช่ค่ะ
ทีนี้ จากขั้นตอนที่เรา Copy ID
ได้ ID มา
ส่งมาให้แล้ว
อ่า
แล้วครับ
ได้ ID ไปแล้วนะฮะ
ค่ะ
ได้ ID มาแล้ว
ส่งไปในกลุ่ม LINE หรือว่าแพลตฟอร์มอื่นๆนะฮะส่งไปทางเมล
กระจาย ครับผม
ค่ะ
ก็ได้เนาะ
ค่ะ
ปุ๊บ อันนี้ต้องการให้สอนการใช้งาน ต่อในเรื่องของเซตโปรโม
เซตโปรโมชั่น
เซตโปรโมชั่น
ชั่น
ของตัวกล้องที่จะใช้
ใช่ครับ
ใช่
นะคะ
ครับผม
ครับพี่กบเริ่มที่ตัวเริ่มต้นก่อนเป็นตัวไหน
ครับผม
ตัวเริ่มต้นค่ะก็จะเป็นตัว
ดีพี่
Canon ค่ะพี่แบท
ใช่ครับ
Canon
ครับ
ก็เป็นเซตนี้นะครับสำหรับกลุ่มลูกค้านะครับที่มี
รุ่นไหนเอ่ย
budget แบบ จำกัดนะครับแบบไม่สูงมากนะครับไม่สูงมาก
ครับ ครับ
นะครับตัวกล้องก็จะเป็นตัว Canon
ก็จะมีเป็นตัว1ตัวกล้องคุณสมบัติตามที่พี่แบทบอกไปนะคะ2ที่ขาดไม่ได้เลยค่ะก็คือต้องเป็นตัวนี้
ครับผม นี่เลย กล่องนี่นะ ครับ
Capture Card นะคะ
ครับผม
เพื่อเป็นตัวแปลงสัญญาณภาพและเสียงเข้ามาในคอมพิวเตอร์ของเรา
แปลงสัญญาณ ครับผม
นะคะเข้ามาในตัวโปร
ครับ ที่ขาด
อันนี้
แกรม
ไม่ได้
คือ
จ้ะ
จำเป็นมากๆนะครับใน
ครับ แล้วก็อีกตัว
ค่ะ
การทำ live streaming
นึงที่ขาดไม่ได้ก็คือไฟ
ครับผม
นะครับไฟตัวนี้เราก็แนะนำเป็นตัวเริ่มต้นนะครับ
ค่ะ
ครับผม
ค่ะ
ตัว Viltrox VL 600T
เป็น
ตัวนี้
นะครับ Viltrox
ครับผม
เซ็ตประหยัดหน่อย
เซ็ตประหยัด
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
ลูกค้าเขาสอบถามเข้ามานะครับว่าตัว
ครับ
Canon G7X Mark III ตัวเนี้ย
ครับ
มันทำ Clean HDMI ได้หรือเปล่า
ได้ครับได้ครับ
นะครับทีนี้เดี๋ยวเรามาต่อเข้ากับตัวกล้องให้ดูเลย
เดี๋ยวต่อ
แล้วก็บอกวิธีการทำ Clean HDMI ด้วยนะครับ กดเมนูนะครับแล้วมันก็อยู่ตรงรูปกล้องนะครับตัวแรกนะครับ
เดี๋ยวพี่แบทอธิบายไปด้วยครับวิธี
นะครับอยู่ตรง
การปรับเซต
รูปกด ตัว Clean HDMI นะครับตัวนี้
ครับ
มันจะอยู่ตรงรูปกล้องตัวแรกเลย
ครับ
นะครับรูปกล้องตัวแรกแบบนี้ นะครับแล้วมันก็จะมีเป็นหัวข้อ 1 2 3 4 5 นะครับก็ให้เลื่อนมาตรงหัวข้อที่5นะครับ
ครับ
ข้อที่5ปึ๊บนะครับแล้วก็ลงมาที่คำว่า HDMI นะครับ Info List ตัวนี้ นะครับกดเข้าไปนี่นะครับมันก็จะมีในเรื่องของ Clean Output นะครับแบบ 4K นะครับแล้วก็ Clean Full HD High Def นะครับ Output นะครับเราก็สมมติว่าสัญญาณออกมาเป็นFull High Def นะครับเราก็กดเข้าไปเลย
มีแบตไหมอ๋อ
ปึ้งอย่างนี้ โอเคเดี๋ยวเราลองต่อดู
ครับโอเคเมื่อเซตปิด
ค่ะ
Display Info แล้วนะครับ ปิด Info แล้วลองเสียบภาพอีกทีหนึ่งนะครับ
อ่าครับ
โอเค
ได้ยินแล้ว
สังเกตว่าภาพ ยัง
ยังไม่ clean ใช่ไหมครับ
ยัง
ยังไม่ clean โอเค clean ยังครับ
ไม่ค่ะนี่เขาทักทายกล้อง
โอเค <laughs>
เขาทักทายกล้อง <laughs> เราก็เข้าใจว่ายังแต่ไม่ใช่
ที่ผมมือบอกว่าไม่ยังโอเค
นะครับ
อันนี้เขาทักทายเรา
อันนี้คือภาพโอเคแล้วนะครับ
ใช่ครับ ก็เป็นอันว่าตัว Canon G7X Mark 3
ครับ
Clean HDMI ได้นะครับ
ทีมงานของเรานะคะอันนี้
ครับ เคลียร์อันนี้ก็คือบอกวิธีการตั้งค่าด้วยเนาะ
<laughs>
บอกแล้วว่าคนที่เข้ามาดูไลฟ์วันนี้ ดูเสร็จเนี่ยไลฟ์ได้เลยตั้งค่ากล้องได้ด้วยนะครับ
ครับผม
ค่ะ
แล้วก็นี่ครับ
แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งก็คือไมโครโฟน
อันนี้เพื่อคุณภาพเสียงที่ดีนะคะเพราะ
ไมโครโฟน
ใช่
ว่าเด็กๆจะได้ฟังเสียงกันชัดเจนเดี๋ยวฟังขาดขาดเกินเกินเดี๋ยวทำโจทย์ผิด
ครับ
เมื่อภาพเราดีแล้วเนี่ย
เดี๋ยวคำตอบผิดค่ะ
<laughs> ใช่ครับ เสียงสำคัญใช่ไหมครับ
ภาพดี เสียงก็
ใช่
ใช่ครับ
ต้องดีด้วย
ค่ะ
ใช่ครับก็จะเป็น
นะครับ
ค่ะ
ลาวาเลียนะครับ ตัวนี้ก็ตัดเสียงรอบข้างได้ค่อนข้างดีนะครับผม
ใช่ค่ะ
ที่สองครับ
ครับผม
ค่ะ
ราคากลางๆพี่กบสำหรับคนที่
ค่ะ
ทำ
ต่อมานะคะคุณสมบัติของตัวนี้ก็คือจะเหมือนคุณสมบัติของกล้องที่เราใช้ไลฟ์
ไลฟ์สอน
ครับผม
อยู่แล้วนะคะคืออันนี้ต้องมีแต่ว่าตัวนี้ของ
ครับ
Panasonic เองเนี่ยคือคุณสมบัติของเขาที่เพิ่มเข้ามาก็คือมันจะในเรื่องของคุณภาพของวิดีโอนะคะแล้วก็ระบบการสั่นไหว
อืม
ที่ตัว body
ใช่
ครับผม
นะคะอีกทั้งปกติรูปทรงอย่างเงี้ยกล้องที่เป็นรูปทรงอย่างเงี้ยน้อยที่จะสามารถที่จะ
ครับ
กางจอออกมาได้แบบนี้นะคะ
คือสามารถที่จะฟลิปจอได้ด้วยแล้วก็มีช่องมองภาพด้วยอันนี้ก็เหมาะสำหรับคนที่ทำไลฟ์นะครับครับ
ใช่ค่ะพี่ออส ในเซ็ตก็จะมีเหมือนเดิมค่ะที่ขาดไม่ได้ก็คือกล่อง Capture Card นะคะเหมือนเดิมนะคะแต่ทีนี้เซตนี้พิเศษเรา
ครับผม
ยังไงครับพี่
จะจัดเซตด้วยไฟสตูดิโอที่เราพูดถึงไปเมื่อข้างต้นเมื่อกี้ค่ะ
ยังไง โอ้โห เรียกสั้นๆว่า Night Photo ก็ได้นะครับซึ่ง
ในโฟโต้ครับ
ค่ะ
ที่ Big Camera เรามีขายตอนนี้คือเป็น เซตนี้ที่เป็นเซตโปรโมชั่น
ค่ะ ในเซตประกอบไปด้วย
ครับผม
ไฟ2ดวงค่ะแล้วก็มีมาพร้อมขาตั้ง2 ชุด
ไฟสองดวง เป็นชื่อรุ่นก่อนชื่อรุ่นไฟเนี่ย
ค่ะ
HC 1000 B2
อื
นะครับ
ค่ะ
ครับผม
มาพร้อมกับ Light Dome Pro Light Dome Pro มีหน้าที่ในการกระจายแสง
ค่ะ
ตัวไฟดีๆแบบนี้ค่าสีเขาเรียกว่าค่า CRI เนี่ยมันสูงมาก
ค่ะ
คือเวลาไฟเนี่ยกระทบกับวัตถุเนี่ยสีผิวหรือว่าสีของอาหารเนี่ย
ค่ะ
มันดูน่าทานสีมันจะสดดูจริง
ดูเหมือนจริง
ดูเหมือนของจริงเลยนะครับอันนี้เขาเรียกว่าค่าไฟที่มีค่า
ค่ะ
CRI สูง คือค่าดัชนีของสี
ค่ะ
ครับ
นะครับซึ่งต้องบอกว่าตัว Night Photo ตัวนี้ ภาพสวยมากๆแล้วดูมีมิตินะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะนะคะเป็น
ครับ
เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนบ้านของลูกค้า
ของ ให้เป็น
นะครับ ให้เป็นห้องสตูดิโอเลยครับ นะครับด้วยไฟ
ค่ะเซตนี้
รุ่นนี้เลยนะครับผม
ครับ
ค่ะ Night Photo เซตนี้เลยนะคะ
ครับ ก็เป็นเซตเมื่อกี้ที่เราแนะนำไปเนาะก็เป็นรุ่น
ใช่ค่ะ
Night Photo S4000 B Type 2เป็นชื่อ
ครับ
ค่ะ
รุ่นของเขานะครับแล้วก็มีอีกตัวหนึ่งก็คือตัว
ค่ะ
My B-Link อันนี้สำคัญ
ครับผม
B-Link เป็น B-Link 500 B2
เซตนี้เลยค่ะพี่ออส
B2 เนี้ยก็คือจะมีตัว ตัวรับ1 ตัว
ตัวรับหนึ่งตัวใช่ครับ
ค่ะ
แล้วก็ตัวส่ง2ตัวก็คือมีไมค์2อันนั่นเอง
อืม
เข้าใจง่ายๆคือมีไมค์พูดได้2คน
สมมติ
พิธีกรสองคน
ว่าเรานั่งกันอยู่3คนถูกไหมครับ
มีพิธีกร2คน
ใช่ครับพิธีกร
ค่ะ
นะครับ
สองคน
หรือว่าตัวไมค์ก็เหน็บปกเสื้อได้
ครับผม
อืม
หรือจะเสียบสายไมค์แล้วก็เป็นไมค์ลาวาเลียเนี่ยมาติดปกเสื้ออย่างที่พี่กบพูดนะครับแล้วก็เอาตัว
ค่ะ
TX เอาตัวส่งเนี่ยไปใส่ที่กระเป๋ากางเกงด้านหลัง
อ่าค่ะอ่า
แอบไว้อะไรอย่างนี้แต่ส่วนมากรุ่นนี้เขาเป็นตัวที่โชว์ เป็นรุ่นที่เรียกว่าโชว์ product มากกว่าคือจะส่วนมากทุกคนที่ใช้ไมค์
ครับผม
Beelink B2 เนี่ยจะเหน็บตรงปกเสื้อตลอดเลย
อืมครับผม
น้อย
อืม
คนที่จะเอา
เอาตัวนี้
ลากสายมาใช่เพราะว่ามันดูเท่กว่า
ครับ
ค่ะ
นะครับ
อ่า
อีกตัวหนึ่งก็คือตัวขาตั้งนะครับขาตั้งเป็น
ค่ะ
Fotopro X-Go
Echo
นะครับ Fotopro X-Go คือเป็นรุ่นนี้เลย
อ่าค่ะ
รุ่นนี้เลยนะ
ตอนนี้
ค่ะ
ครับ
ก็
ตัวนี้วัสดุมันจะ
ใช่คือหนึ่งมันไม่ใหญ่ครับพี่กบเวลาเราทำงานเนี่ยทุกคนก็อยากจะให้มันมินิมอลอ่ะมัน
ดี ครับ
ครับผม
เล็กๆพกพาง่ายแล้วก็จัดเก็บง่ายด้วยไม่ต้อง
อืม
ใช่
พก
ไม่เกะกะนะ
ครับ
ใช่ไม่เกะกะ
เบาด้วยนะครับครับผม
ใช่ค่ะ
body วัสดุเป็นอลู โอเคตัวต่อไปครับพี่กบ เป็นเซตโปรละเป็นเซตโปร
ตัวต่อไปค่ะ นี่เลยค่ะพี่ออส
เป็น Panasonic G9
ครับผม
G9 ใช่ค่ะ
G9 พร้อมเลนส์ตัว
อ่า
1260 ใช่ครับ
12-60 นะครับเป็นเลนส์
อ่า
Leica ด้วยนะครับกล้องที่ให้คุณภาพของทั้งภาพนิ่งแล้วก็วิดีโอเนี่ย ดีเยี่ยมเลยแหละ สำหรับคนที่ทำงานถ่ายรีวิว
ค่ะ
หรืออย่างที่เราบอกว่าวันนี้เรามาแนะนำสำหรับครูอาจารย์ที่ต้องการเอาไปไลฟ์สอนเนี่ยโอ้ตัวนี้อึดเลย
อึดเลยใช่ไหมครับ
อึดเลย
แบตก้อนใหญ่ขึ้นนะครับ
ค่ะ
ครับผม
แบตก้อนใหญ่ขึ้นแล้วก็การ control มันก็ง่ายขึ้นปุ่มต่างๆเนี่ยมันใหญ่
อืมครับผม
control เนี่ยปุ่มสัมผัสต่างๆเนี่ยมันใหญ่แล้วมันจับง่ายนะครับ
ครับผม
อืม
แล้วก็ในเรื่องการทำงานเนี่ยมันรวดเร็วด้วยนะครับตัว G9 เนี่ยก็คือ
อ
ค่ะ
12-60 เป็นเลนส์ Leica ด้วย
ืม โอ้โห
อ่านี่เลยค่ะ
เป็นเลนส์ Leica มันพิเศษตรงนี้แหละ
เราจะได้คุณภาพไฟล์ที่ดีใช่ไหมคะพี่ออส
กล้องก็พิเศษ
ครับผม
เลนส์ก็ได้เลนส์ Leica
อ่าค่ะ
f 2.8 นะ
ครับ
ถ้าเกิดคุณใช้ช่วง 12 มิลเนี่ยคุณได้ f 2.8 เลยนะคุณอยาก
อื้อหือ
ได้ ถ่ายใกล้ๆอย่างเงี้ยแล้วอยากให้ฉากหลังมันเบลอเนี่ย
หน้าชั้นหลังเบอร์
ค่ะ
ตัวนี้คุณทำได้เลย
เลย ครับผม
ค่ะ
นะครับซูมไปที่ 60 เนี่ย
ครับ
มันจะเปิด f ได้
อ
อ่
4 f4 ช่
ืม
า
วง 60 มิลเนี่ยก็ยังสามารถที่จะทำฉากหลังและลายสวยๆได้
เบอร์ได้ ครับผม
ค่ะ
นะครับตัวไฟ
อ่าชุดไฟของเราชุด นี้
Night Photo เหมือนเดิม
อ่า
ค่ะ
นะครับ Night Photo เหมือนเดิมมีไฟ2ดวงนะครับพร้อม
ครับผม ครับ
ค่ะ
softbox นะครับพร้อมตัว grid และตัวขาตั้ง2 ตัว
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ไมค์ตัวนี้เซตนี้ก็แนะนำเป็น Saramonic Blink 500 B2
อ่าใช่ครับ
เหมือนเดิม
ค่ะ
มีเท่าไหร่เหมือนเดิม
นะครับ มันเป็นไมค์ที่สามารถชาร์จแบตในตัวได้
อ่าใช่ใช่
อ่า
แล้วก็มันเล็กด้วยนะมันชาร์จแบตครั้งหนึ่งเนี่ย
ที่จริงแล้วเป็นตัวยอดฮิตที่แบบว่าขายดีมากๆเลยนะครับตัวเนี้ยใช่ครับ
ตอนนี้สต็อกเนี่ยผมว่าเหลือน้อยมากๆเลยนะสั่งแทบไม่ทันเลยเพราะว่า1มันเล็กเบาแล้วก็ชาร์จแบตแล้วใช้ได้
ใช่ ครับ
ค่ะ
นาน
อืมครับผม
มันคุ้ม
ชาร์จครั้งหนึ่งเนี่ยได้ไปเลย6ยาวเลย6ชั่วโมงไปเลยนะครับ
ครับผม
สั่งซื้อปุ๊บเนี่ยเรามีทีมงาน Specialist
ครับ
อ่า
ให้คำแนะนำในการใช้งานนะครับ
ครับ
มีสวิตหลังการขายจัดส่งฟรีด้วยนะครับเซตนี้ราคานะครับ
อืม อืม
เหลืออยู่ที่ 97,193 บาท ถ้าสำหรับคนที่ทำงานเอาแบบภาพสวยๆเลย
ทำสวยๆครับผม
ครับ
จริงจังเลยมีมิติเลยเนี่ย เซตเนี้ยจบ
ค่ะ ใช่ค่ะ
จัดเป็นสตูดิโอในบ้านได้เลย
จัดเต็มเลยครับ
นะครับ
จัดเต็ม
จัดเต็ม
สำหรับคุณครูอาจารย์ต่างๆนะครับ
เลยใช่ค่ะ
หรือว่าผู้ที่ต้องการ ซื้อ
ค่ะ
แล้วไปทำ live stream
ค่ะ
ครับผม
นะครับ สอนเป็น เขาเรียกว่าอย่างบล็อกเกอร์เนี่ยก็เดี๋ยวนี้ก็มีเยอะนะบล็อกเกอร์
อืม
ครับพี่
ทำไลฟ์ผ่านสตรีมมิ่งที่บ้านนะครับ
พี่กบต้องขอฝากเรื่องของสินค้า เรื่องในเรื่องของการประกันนิดนึงนะคะก็คือสินค้าของ BIG Camera ของเราทุกรายการเนี่ยต้องบอกก่อนเลยว่าเป็นสินค้าประกัน
โอเค
กันศูนย์ครับผม
ศูนย์นะคะถ้าเป็นประกันศูนย์คุณเชื่อถือได้เลยว่าอะไรทุกอย่างสินค้าทุกอย่างเนี่ยมันมีคุณภาพจาก
โอเค
ผู้ผลิตจริงๆนะคะสองก็คือการบริการหลังการขาย
ครับผม ครับ
อย่างคุณใช้กล้องไปแล้วเนี่ยอย่างคุณซื้อจาก ศูนย์เนี่ยอย่าง Big Camera เองเนี่ยเรามี shop อยู่ทุกห้าง
อ่าใช่ครับทั่วประเทศเลย
นะคะ อย่างเวลามีปัญหาอะไรก็ walk in เข้ามาสอบถามได้เลย
ครับผม
ศูนย์เนี่ยเราหนึ่งได้ความเชื่อมั่นในเรื่องของแบรนด์การการัน
ใช่
ครับผม
ตีเนาะแล้วซ่อมก็ซ่อมฟรีด้วยอยู่ในช่วงประกันศูนย์หรือหมดประกันก็
ใช่ค่ะ ค่ะ
มีส่วนลดให้อีก
อ่าใช่ค่ะพี่ออส
แล้ว อีกอย่างหนึ่งพี่กบของ Big Camera เรามีสาขาทั่วประเทศเลยคุณจะเข้าที่ไหนก็ได้
ค่ะ ค่ะ
ครับผม
นะครับเราสวิตให้ได้ทุกสาขาทั่วประเทศ
ค่ะ สรุปโดยรวมว่าถ้าคุณจะซื้อกล้องซื้ออุปกรณ์การถ่ายภาพหรือว่าอุปกรณ์ต่างๆต้องซื้อที่ไหนคะพี่ออส
ใช่ Big Camera
Big Camera
ค่
ครับ
ครับ
ะ
โปรโมชั่นดีๆของ Big Camera เราฝากไว้ด้วยนะครับ
ครับผม
อย่าลืมเข้าไปกดสั่งซื้อในออนไลน์ของ
ค่ะ
Big Camera นะครับทุกๆช่อง
ออนไลน์ได้เลยใช่ครับ
ค่ะ
ทางที่เราฝากไว้นะครับ
ครับ